สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Hasawa วันนี้ก็เป็นวันที่การ์ดใบใหม่อย่าง Werewolf By Night อ่ะเข้ามาสู่เกม Marvel Snap ของเรานั่นเองครับ Werewolf By Night เนี่ยเป็นการ์ดสาม Energy สาม Power ที่มีความสามารถก็คือ หลังจากที่คุณลงการ์ดที่มีความสามารถเปิดตัวเนี่ยในพื้นที่อื่นๆนะ จะย้ายการ์ดใบนี้ไปพื้นที่นั้นแล้วก็จะได้บวกสอง Power นั่นเองครับ ก็เป็นการ์ดที่นำมาเล่นกับการ Move แล้วก็การเปิดตัวได้ดีนะ ซึ่งผมก็จะมาเปิดหา Werewolf By Night กันนั่นเอง ซึ่งล่าสุดทางเกม Marvel Snap เนี่ยได้มีการอัปเดตเกี่ยวกับ Spotlight Cage อันใหม่นะฮะ ซึ่งแต่ก่อนกล่องม่วงของเราเนี่ยจะเป็นกล่องม่วงแบบนี้เลยนะ อยู่ตรงนี้ แต่ล่าสุดเขาได้ปรับเป็นกุญแจ Spotlight ครับ เพื่อกันไม่ให้เราจะไปเผลอกดเปิดกล่องนั่นเอง โดยจะเป็นการที่เรารับกุญแจขึ้นมานะ แบบนี้ครับ ก็จะได้กุญแจเข้าตัวนะครับ อยู่ทางนี้เลย อยู่ตรงกล่องนี้ จะแสดงเลขจำนวนนะว่าเรามีกุญแจกี่ดอก ใช้เปิดกล่องได้กี่กล่องนั่นเองครับ ผมก็เตรียมมาห้ากล่องนะ ก็ขอให้ได้ Werewolf By Night เร็วๆแล้วกันครับ ส่วน variant ของ Silk กับ Ghost Spider เนี่ยก็ก็สวยนะ นี่ฮะมีอวตารให้นะ ก็สวยดีแต่ถ้า Werewolf มาเลยเนี่ยก็จะประหยัดงบได้ดีกว่าฮะ เอาละมาเปิดที่กล่องแรกกันฮะ Hold to open ฮะ กดค้างมาหนึ่งที โอ้มีแอนิเมชันด้วย นี่ฮะ ก็ออกมาเป็นสปอตไลท์ โอเคครับ ไม่เป็นไร ขอ Werewolf By Night จบจบ กับแอนิเมชันอันนี้ สวยครับ ก็ได้มาแล้วนะ Werewolf By Night ส่วน decklist ผมจะนำมาเล่นกับ deck อะไรนั้นก็ไปรับชมกันได้เลยครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของ deck ที่ผมจะใช้ในคลิปนี้นั่นเองครับ เป็น deck Sera Surfer Werewolf by Night นะฮะ ที่เลือกเป็น deck นี้เพราะว่า deck Sera เนี่ยก็ไม่ค่อยได้เห็นนาน แล้วก็ล่าสุดนะฮะ การ์ดขยงของ Sera เลย Mobius M Mobius ครับ มีการปรับให้เป็นความสามารถเปิดตัว จนกว่าจะจบ turn หน้าเนี่ย Energy ของคุณจะไม่เพิ่มและ Energy ของฝ่ายตรงข้ามจะไม่ลด คือยังคงความสามารถเดิมแต่เปลี่ยนจากต่อเนื่องอยู่ตลอดไปเนี่ย เป็นแค่เปิดตัว turn เดียวเท่านั้น ทำให้ deck Sera มีโอกาสเล่นได้มากขึ้นใน turn สุดท้ายนั่นเองครับ แล้วก็ Sera Surfer เนี่ย buff การ์ด drop สาม Werewolf by Night ก็เป็น drop สามใบใหม่ ซึ่งเหมาะเจาะพอดีฮะเลยเลือกเป็น Sera Surfer นะ แล้วก็คิดถึงมากด้วย ไม่ได้เล่นนานมาก เรามาเริ่มแนะนำการ์ดกันทีละใบก่อนเลยนะครับ ใบแรกครับ Ghost Spider นะ เป็นการ์ดเปิดตัว drop หนึ่งที่ใส่มาย้ายนั่นเอง ซึ่ง deck นี้เราจะเล่นกับการย้ายแล้วก็ Werewolf by Night ย้ายไปย้ายมาด้วยฮะ Iron Fist หน้าที่เหมือน Ghost Spider เลยเพียงแค่ต่างจากการแค่เล่นก่อนเล่นหลังเท่านั้นครับ Goose ครับใส่มากันตัวใหญ่ในเลนนี้นะเพราะว่า deck เรามีตัวใหญ่แค่ใบเดียวคือ Sera ครับ Silver Surfer พระเอกของ deck นี้ฮะใส่มา buff drop สามครับผม Storm ใส่มาปิดพื้นที่นะ แล้วก็ค่อย buff ทีหลังทำให้เรามีโอกาสชนะในพื้นที่นั้นมากขึ้น แล้วก็ยัง combo กับการ์ด drop สามอย่าง Juggernaut ด้วยครับ หากฝ่ายตรงข้ามลงการ์ดที่นี่จะผลักออกไปทำให้เราสามารถชนะเลนนั้นค่อนข้างชัวร์ครับ ต่อมาเป็น Cosmo ครับ เป็นการ์ดใส่มาดักความสามารถเปิดตัวของ deck อีกฝ่ายนั่นเองครับ Vulture เป็นการ์ด drop สามที่ใส่มาเล่นกับแพ็กเกจ Move ใน deck นี้นะฮะ มีทั้ง Ghost Spider Iron Fist แล้วก็เป็น Werewolf by Night ฮะ ต่อมาเป็น Werewolf by Night ครับ การ์ดใหม่ของเราก็คือเมื่อลงเปิดตัวเนี่ยจะบวกพลังสองนั่นเอง ก็เล่นแบบโดดไปโดดมาได้ฮะ สไปเดอร์แมนครับ เปิดตัวย้ายไปพื้นที่อื่น พร้อมกับการ์ดอีกฝ่ายด้วย ก็ใส่มาปั่นป่วนอีกฝ่ายได้ดี แล้วก็เป็น drop สามที่มีห้า power ก็ค่อนข้างแรงครับ ต่อมาเป็น Maximus ครับ drop สาม เจ็ด power ความสามารถเปิดตัวด้วยนะ แต่อีกฝ่ายจะจั่วการ์ดสองใบ ซึ่งถ้าเราลง turn สุดท้ายเนี่ย อีกฝ่ายก็จะไม่ได้ผลประโยชน์ของการจั่วการ์ดใบนี้ฮะทำให้เป็น drop สามที่มีเจ็ด power แล้วก็สูงมากฮะ สุดท้ายเป็น Sera ครับ นางเอกของ deck นะฮะทำให้การ์ดบนมือใช้ Energy ลดลงหนึ่งทำให้ combo turn สุดท้ายได้ drop สามได้สามใบเลยทีเดียว ก่อนจะไปดู gameplay กันนะครับ ก็รบกวนทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ เมื่อลงไปกดกันแล้วก็ลงรับชม gameplay กันได้เลย มาครับผม เปิด turn แรกมาเป็นสถานทูตวากันดาไม่แย่นะ เราได้ใช้หมดครับทั้งสามใบ Iron Fist เก็บไว้ก่อนได้ ลงกูสไปก่อนได้ turn สองนะ Stark Tower จัดไปเลย น้องแมว อีกฝ่ายเป็น Collector โลกิแน่นอน แต่จบ turn สี่ครับผม เราต้อง push power ให้ได้มากที่สุด เราไม่มี Juggernaut เราไม่อยากเล่น Storm เท่าไหร่ โอเค งั้นเราแบบวูบซ้ายแล้วกัน เขาเป็น Wave ฮะ turn หน้าเล่นได้ใบเดียว
หมดเวลาแล้ว
อ๋อ Wave ปรับมาใหม่ครับทุกคนไอ้นี้เป่าประกาศในคลิปเลย ก็คือการ์ดของเราเนี่ยจะถูกทำให้เป็นสี่ energy อย่างเห็น อย่างเช่น Sera นะฮะห้าเหลือสี่ก็จริง แต่ที่เหลือนะจะไม่เพิ่มนะทำให้เราเล่นได้หลายใบนะฮะ ไม่ใช่ใบเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเล่น Iron Fist ขวา ให้ Werewolf โดดขวาได้ แล้ว Vulture กลางเตะไปซ้าย ก็จะตัวใหญ่เหมือนกัน ค่อนข้างดีนะเพลงนี้ ไป มาดูกัน เป็น Scarlet Witch ครับ อันแน่ยังไม่ยอมจบ ไม่เป็นไรฮะ เราก็ Sera ไป แต่ Sera กลางไม่ได้ เพราะฉะนั้น Sera ขวาแล้วกัน หรือ Sera ซ้ายดีเลย Sera ขวาได้ปั๊บ Sera ซ้ายมีที่เล่น Sera ขวาดีกว่า turn หน้า Ghost Spider ดึงมาได้เนาะ ดึง Werewolf By Night มา เขาเป็น Professor X ครับ
ทุกอย่างพร้อมแล้ว
โอ้โห น้องหมาเราโดนขังอะดิ โอเค แต่เขายอมแพ้ไปแล้วครับ จี จี ครับ
ชัยชนะ
เปิด turn แรกมาด้วยลูกบาร์ โอ้โห ไม่ให้เล่นกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเรา Storm แก้เอานะ Expansion ครับ ดวงล้วนๆ Expansion เขาเป็นไซล็อก อาจจะเป็นเน้น negative ก็ได้นะ เพราะว่าลุง สาม เอ็ม ก็เพิ่งโดน nerf ไป เขาใช้รูป negative อีก เหมือนเราที่ใช้หลังการ์ดเป็น Silver Surfer เรา Storm ลูกบาร์เลยแล้วกัน ฐานทัพจะทำลายน้ำท่วมก็ไม่เป็นไรครับ แต่ลูกบาร์ เราต้อง พังทิ้งไปก่อนนะ งานที่เล่นเราน้อยครับ
พายุ อยู่ในมือข้า
โอเค ประตามมาด้วย Expansion เป็นไอออนแหล่ครับอีกฝั่ง ได้ Leader ได้ Storm เหมือนกัน
พายุ
โอเคแต่เขาแรงอยู่นะเนี่ย
อยู่ในมือข้า
ได้แปด power เลย เราเป็นแกมบิดทิ้งหนึ่งใบ โอ้โห ทิ้งจักรนอเรายิงไซหรอก อันนี้ไม่ดีฮะ โอเค ฐานทัพทำลายน้ำท่วมไปนะ มี Werewolf เล่น Werewolf ไปก่อนเลย แต่ Expansion ทำร้ายเรา เราไม่คุ้มเท่าเขาอ่ะดิ เพราะเป็น Magic ครับผมมีเจ็ด turn นะ เราเล่น Werewolf ไป เขาเป็น negative เพราะฉะนั้น เขาลำนานแน่นอน ถ้า negative combo ติดเนี่ย เราก็ชนะยากนะ negative ขึ้นชื่อว่าเป็น deck ที่ high roll ที่สุด ถ้าเขาได้ไอออนแมนได้มิสทีกเนี่ย โหแรงสุดแรงมาก แล้วได้หว่องนะฮะ เอาลงหว่องมา เล่นคู่ไอออนฮาร์หรือเปล่า ไวท์ไทเกอร์ไหม ใครเปิดก่อนเราเปิดก่อนฮะ เพราะฉะนั้นเราเล่นสไปเดอร์แมนได้ เล่นหมาก็ได้ แม็กซิมัสนี่ไม่ดีเท่าไหร่ฮะ เพราะทำให้เขาจั่ว combo ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นเราเล่นเป็นกูสไหม เล่นหมาดัก แล้วก็สไปเดอร์แมนกลาง เรียก Werewolf มากลาง สไปเดอร์แมนจะไปไหนก็เรื่องของเขาเลย อ่ะ เพลงนี้ค่อนข้างดี แต่เราจะไม่ snap นะ เพราะเขาเป็น negative น่ากลัวมาก
สไปเดอร์แมนเพื่อนบ้านที่แสนดีของคุณมาแล้ว
โอเค สไปเดอร์แมนมาซ้ายครับ Werewolf โดดไปกลางฮะ เราลงสไปเดอร์แมนกลางไว้ แบล็คแพนเทอร์ไม่ติดฮะ อานิมไม่ติดครับผม turn สุดท้ายฮะ เราต้อง play ปิดด้วย Silver Surfer แน่นอน เพราะฉะนั้น เราถมขวาไปเลย Werewolf โดดขวาแล้วค่อย Werewolf โดดกลับมากลาง หรือ มี play ที่ดีกว่านี้ Silver Surfer buff ทางขวาได้เท่าไหร่ สิบ สิบสอง สิบสอง สี่ เป็นสิบหก ตรงกลางเราจะมี ตรงกลางชนะชัวร์หรือเปล่า ทางซ้ายนี่น่าจะสูสีอยู่ ผมกลัวแค่ไอออนแมนอะ แต่เขาได้เป็น แบล็คแพนเทอร์กับอาร์นิมโซล่ามาใช่ไหม แต่เขา negative turn สามใช่ไหมเกมนี้ ที่ turn เจ็ดจั่วมาสี่ใบ นี่คือสองใบ สองใบที่เหลือเราไม่รู้ฮะ อืม อ่ะ เราแม็กซิมัสโดดขวา เอาฟิตโดดมากลาง Silver Surfer ซ้ายไหมให้อย่างนั้น เราสู้กลางกับซ้าย หรือสู้ขวากับซ้าย เวลาไม่มีแล้วอ่ะไปดูกันดีกว่า เวลาไม่มีอ่ะ เป็นไอออนฮาร์ดฮะ ลีเดอร์ ชางชี เราโดดขวา ฟิตโดดกลาง Silver Surfer buff เฉือนชนะมาได้ครับผม หนึ่งแต้มทางซ้ายนะครับ จี จี ครับผม
ชัยชนะ
นะครับผม เปิดพื้นที่แรก แมนชั่นสัตว์เลี้ยง แต่มือเรามีแต่ดอกสามฮะ ไม่ได้เล่นฮะ Human Torch ครับผม ไม่ Move ก็ Phoenix Force เลยวะ ตามมาด้วยคลินฮะ หลัง turn สี่เล่นไม่ได้ เหมือนน้ำท่วมเนาะ Expansion ฮะ ปิดทุกพื้นที่ที่สาม เราเล่น Werewolf ไปก่อน tempo board ฮะ แล้วเราก็ตามด้วยการ์ดเปิดตัวของเราที่เราเตรียมมา turn นี้เขาอาจจะเล่น Hulkbuster ไหม turn สาม แล้วเราต้องลุ้น Expansion อีกนะฮะ เกมนี้ Multiple Man ฮะ ขอดีๆนะ Expansion อีกฝ่ายเป็น Scorpion โอ้โห ไม่ดีฮะ ตบเรามาห้า เราเป็น Quake อืม เราเล่นเป็น Juggernaut ขวา แต่ผมอยาก Juggernaut กลางมากกว่า ดันเขาออกไป แต่ Ghost Spider เนี่ยสิ จะดึง Juggernaut มา เพราะฉะนั้นเราต้องจักเราต้อง Ghost Spider ขวาไหม แล้วก็ Juggernaut กลางผลักเขาออกไป Ghost Spider ขวา ดึง Werewolf มาฮะ แต่เก็บไว้ทำอะไรที่ดีกว่านั้นได้หรือเปล่า เราทิ้งที่คลินไปเลย จากนั้นกลาง Ghost Spider ซ้าย เราทิ้งคลินเลยก็ได้ฮะ ถ้าแบบนี้ ตักไป Werewolf โดดกลาง Ghost Spider ดึง Juggernaut มา Werewolf โดดซ้ายฮะ เขามี Iron Fist กับ Hulkbuster ฮะ ที่มาสวมให้ Human Torch แต่ Move ไม่ได้ฮะ ถ้าเล่น Sera ฮะ ทีนี้ turn หน้าเราเอายังไงดีกับชีวิต เจอคลินฮะ เล่นไม่ได้ ดูก่อนแล้วกันว่าเขาเล่น play ไหนนะ turn นี้ เราอาจจะเป็นสไปเดอร์แมนขวา แม็กซิมัสขวา Silver Surfer ซ้ายไหม turn หน้า ทาสมาสเตอร์ฮะ ก๊อปเป็นเจ็ด power ไป ลง Sera ไปฮะ เตรียม combo ของเราเนาะ ถ้าเราสไปเดอร์แมนขวาเนี่ย จะลากการ์ดเขาไปที่อื่นก่อน พอสไปเดอร์แมนย้ายไปปุ๊บ Werewolf จะมาแทนที่ เพราะฉะนั้นเลนนี้น่าจะเต็มได้เนาะ แล้วก็ปิดด้วย Silver Surfer ซ้าย ถ้าที่ดีเนี่ยสไปเดอร์แมนกลาง หรือเปล่า ขึ้นขึ้นอยู่กับว่าสไปเดอร์แมนดึงใครไปเนาะ ตรงกลางเนี่ยเราทิ้งหมดแล้ว ชนะยากฮะ อ่ะ ไปนี้แหละ ไปดูฮะ โอ้สามใบเลยทีเดียว ถ่ายเป็นนิโกะไม่รู้ฮะ Ghost Spider เปลี่ยนเป็นเดมอน แล้วเวนอมกินครับผม
สไปเดอร์แมนเพื่อนบ้านที่แสนดีของคุณมาแล้ว
โอเค เราชนะขวาชัวร์แล้ว Silver Surfer ซ้ายฮะ buff drop สาม Werewolf กลับมาโดดซ้าย ก็เฉือนชนะมาได้ฮะสองพื้นที่ จี จี ครับผม
ชัยชนะ
มาครับ turn ที่หนึ่งกับพื้นที่แรกเป็น Limbo ฮะ มีเจ็ด turn ก็ turn ที่หนึ่งผ่านไปก่อนเนาะ เราไม่เล่น turn ที่หนึ่งอยู่แล้วครับ turn หน้าเราเล่นกูสครับผม ไอซ์บ็อกฮะ Werewolf เราเป็น drop สี่ไปเรียบร้อย เรากูสกลาง หรือกูสซ้ายดี กูสกลางดีกว่า turn หน้าถ้าเวสตรอมมาก็อยากจะปิด Limbo ทิ้งนะ เขาเป็นลาวันน่าฮะ เพิ่งปรับมาใหม่ฮะ คนน่าจะอยากเล่นกันเยอะ เพลงสตอมมาฮะ ปิด Limbo ทิ้งไปเลยดีไหม ไม่แย่นะ ปิด Limbo ทิ้ง หรือจะเก็บไว้เล่น turn หก ถ้างั้นเนี่ยเรา Cosmo ขวาได้ครับ turn นี้เป็น turn สาม เรา Werewolf ไม่ได้เพราะโดน Ice Block เพิ่มมา เรา Cosmo ขวาแล้วกัน เขาเป็น Wolfsbane นะฮะ วันนี้กระถี่เขายังไม่ขึ้นเนาะ เรา Werewolf ขวาเลย เพื่อ turn หน้าเล่นเปิดตัวนะ Werewolf จะได้กระโดดตามมาได้ เขาเป็น Patriot โอ้ น่าสนใจฮะ ไม่ใช่ negative อ่ะ เรา Sera ซ้าย turn หน้าขอเป็น Silver Surfer ได้ไหม จะได้ buff แบบบึ้มๆ ฝ่ายเป็น Patriot ที่ใส่ลาวันน่า ลาวันน่าใน Patriot ช่วยอะไรได้บ้าง มี Patriot ใช่ไหม หนึ่ง มีมิสมิสทีคศูนย์ได้อยู่ ใส่มาช่วยแค่สองใบนี้หรือเปล่า แต่เขาเล่น Wolfsbane ด้วยนะ เป็น Patriot Wolfsbane list ไหนเนี่ย หรือเขาเป็น Silver Surfer น่าสนใจ เป็น Legion ฮะ Limbo สามที่ซะเลยแล้วกัน เรา Storm ปิดไม่ได้แล้วทีนี้ โอ้โห แปลกจริงๆ โอเค Silver Surfer มานะ แต่เราผิดแผนฮะ เรา Storm ปิดเขาไม่ได้แล้ว เรามีเพย์สไปเดอร์แมนซ้าย แม็กซิมัสขวา เพื่อให้เขาไม่ได้จั่วนะ โดนคอสโม ถ้าสไปเดอร์แมนซ้าย แบบบุ๊บโดดมาซ้าย สไปเดอร์แมนย้ายไปไหนได้ปุ๊บบุ๊บโดดมาขวาดูดีใช่ไหม ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ คิดไรตลบหน่อย อ่ะงั้น Storm กลาง แบบบุ๊บจะโดดมากลางในท้ายที่สุดแบบบุ๊บจะมาซ้ายขวากลาง โอเคเพลงนี้แหละ
สไปเดอร์แมนเพื่อนบ้านที่แสนดีของคุณมาแล้ว
ไปเพื่อนบ้านที่แสนดี ย้าย Legion มาขวา แบบโดดซ้าย เราเปิดแม็กซิมัส แบบโดดขวา เราเปิด Storm แบบโดดกลาง
พายุ อยู่ในมือข้า
วันนี้แบบเราตัวใหญ่มาก เขาเป็น Brood ฮะ พร้อมกับ Ironheart ฮะ โอ้เป็นไปได้ว่าจะเป็น Silver Surfer เนี่ย มีทั้ง Patriot ทั้ง Brood โอเคทีนี้ เราเล่นเป็น Vulture ขวา Ghost Spider ซ้ายดึง Vulture มา Werewolf จะมาทางซ้าย สี่ใบเสร็จปุ๊บเราปิดด้วย Surfer กลาง Perfect ใช่ไหม ตรงกลางเราชนะชัวร์ เพราะ Werewolf กลับมาโดดกลางนี่ตัวใหญ่มาก ทางซ้ายจะมีแค่ Vulture Ghost Spider แล้วก็ Silver Surfer ที่ buff ให้ Vulture แต่ทางขวาเราก็แน่นอยู่นะ Silver Surfer เรา buff เยอะมากฮะ คิดว่าไม่น่าแพ้นะ ใช่ไหม อ่ะ ไปดูกันครับ Werewolf เราตัวใหญ่มากเกมนี้ ครับดึงมา Werewolf โดด แล้วเราก็ buff แล้ว Werewolf ก็โดด เขาเป็นแหล่ฮะ แหล่ได้นาเกียฮะ ไม่มีผลอะไรฮะ ปิดด้วย Surfer นั่นเองครับผม แล้วเรา power นำมาอยู่แล้วนะฮะ ชนะมาได้ครับ จี จี ครับผม
ชัยชนะ